ในมืดกับในด้วง สองคนเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันมาก มีอาชีพหาของป่าล่าสัตว์เอาไปขายในเมือง ฐานะก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร เมียของทั้งสองคนก็ท้องในเวลาไล่เลี่ยกัน ทั้งในมืดและในด้วงก็ดันด้นมาหาจับจองที่ปลูกบ้านอยู่ใกล้ๆกัน แต่ว่าที่ทำกินก็ได้เพียงคนละ10 กว่าไร่เพราะว่าคนอื่นก็มาจับจองกันแทบหมดแล้ว เหลือแต่ที่ติดชายป่าติดตีนเขา ที่มีดินดานเยอะไม่มีใครสนใจ ในมืดกับในด้วงก็เลยได้ที่ตรงนั้น สมัยก่อนนี้ใครอยากจะได้ที่ทำกินเยอะก็ถากถางจับจองที่กันได้แล้วแต่ความขยัน ถ้าขี้เกียจก็ไม่มีที่ทำกิน ที่ดินตามชนบทแต่ก่อนนี้ไม่แพงไม่มีราคา เพราะว่าประชากรก็ยังน้อย เรื่องเสือเรื่องโจรก็มีบ้าง แต่ว่าชาวบ้านถ้าจนๆก็อยู่กันอย่างมีความสุขเพราะโจรไม่ค่อยมายุ่งด้วยไม่มีสมบัติอะไรจะให้มันปล้น ส่วนคนรวยก็ต้องนอนผวากันบ้าง โจรสมัยก่อนบางคนจะไม่ทำร้ายคนแก่แล้วก็เด็กผู้หญิงว่าถือว่าเป็นเพศแม่ แต่บางกลุ่มก็ชั่วช้าลูกสาวใครสวยก็จะฉุดคร่าไปทำผู้ยี่ผู้ยำก็ต้องคอยระมัดระวังกัน ชีวิตของนายมืดกับนายด้วงเนี่ยคล้ายๆกันคือโตมากับเรือ พ่อแม่ล่องเรือทรายต่อจากปู่ย่าตายาย ในเมื่อหากินกับน้ำก็เลยไม่มีที่มีทางอยู่บนบก เมื่อมีความรักพาสาวหนีก็อยากจะอยู่บนพื้นดินที่มีที่มีทางอยู่มีบ้าน คนที่เป็นเมียก็พอจะมีที่ทางแบ่งให้ทำกินแต่ว่าในมืดกับในด้วงก็อยากมีที่เป็นของตัวเองก็เลยพยายามหาที่หาทางเป็นของตัวเองที่ใกล้บ้าน ก็พอจะปลูกถั่วปลูกงาได้บ้าง ด้วยความที่เป็นเพื่อนรักกันเมื่อเมียท้องก็พูดกันไว้ว่า ถ้าหากว่าเป็นผู้ชายคนหญิงคนก็จะให้เป็นคู่กันอยู่เป็นผัวเมียกัน เมื่อถึงเวลาปรากฏว่าเมียในมืดนี่คลอดก่อนได้ลูกชาย ในมืดก็นึกถึงตอนที่ล่องเรืออยู่กับพ่อแม่และน้อง อยู่หากินกับน้ำมาตลอดก็เลยตั้งชื่อลูกชายว่าสมุทร อีก2 อาทิตย์ลูกในด้วงก็คลอดออกมาเป็นผู้หญิงสมใจ ในด้วงก็ตั้งชื่อว่าสมอ ให้มันคล้องจองกับลูกในมืดที่ชื่อสมุทรนะ คนเก่าแก่ก็จะตั้งชื่อไม่เก่งหรอกนึกอะไรได้ก็ตั้งไปแบบนั้นเนี่ย ในด้วงก็บอกว่าชีวิตลูกจะได้มั่นคงนะที่ชื่อสมอเนี่ย มั่นคงเหมือนเรือที่ทอดสมอ แต่ก็เป็นที่น่าแปลกใจทั้งสองบ้านนี้มีลูกคนเดียว ไม่มีหลายคนเหมือนกับเพื่อนบ้าน เด็กทั้งสองก็โตมาด้วยกัน แต่ก็เหมือนว่าลูกสาวในด้วงนี่จะไม่ชอบสมุดลูกในมืดเลย พอเดินได้เล่นกันได้ทีไรก็จะตีกัน เด็กชายสมุดในตอนนั้นก็ดึงผมโกะของเด็กหญิงสมอ เด็กหญิงสมอก็กระชากผมเปียเด็กชายสมุดแม่ก็ต้องคอยห้าม พอทั้งสองโตขึ้นพอรู้ความพ่อแม่ก็จะสอนว่าต้องรักกันนะ วันข้างหน้าจะต้องอยู่ด้วยกันจะต้องเป็นคู่กัน วันหนึ่งสมอก็นั่งเล่นขายของ เอาดินมาปั้นทำหม้อข้าวหม้อแกงทำจานเก็บดอกไม้ใบหญ้ามาใส่ทำเป็นขายขนม ส่วนเจ้าสมุทรก็ทำธนูอยู่ ได้ยินเสียงสมอวัย8 ขวบไปร้องขายขนมก็เดินมา สมอก็คิดว่าสมุทรจะมาเล่นด้วย ถึงจะเกลียดแต่ด้วยความที่ไม่มีใครเล่นด้วยเพราะว่าบ้านอื่นก็อยู่ไกล สมอก็เลยถามเจ้าสมุทรว่าจะซื้ออะไรไหม สมุทรก็บอกไม่ซื้ออะไรทั้งนั้นน่ะรำคาญ ทำธนูจะยิงนกเล่น เสียงหนึ่งมึงร้องขายของอะดัง นกหนีหมด สมอก็บอกมึงไม่ซื้อมึงก็ไปไกลๆกูเล่นคนเดียวได้ สมุทรก็ว่าถ้าจะเล่นก็อย่าแหกปากขายของเล่นเงียบๆที่ สมอก็บอกกูจะร้องขายของกูไม่หยุดเสร็จแล้วสมอก็ร้องขายต่อ ซื้อนมไหมจ้าขนมอร่อยอร่อยหวานหวานจ้าสมุทรโมโหใหญ่ใช้เท้ากระทืบหม้อเล็กๆที่สมอปั้นแบนตะแต่ติดดินสมอก็โมโห เอาไม้ที่ตัวสมมุติว่าเป็นมีด ทำกับข้าวนะตีหัวสมุทรจนโน ตอนนั้นทั้งคู่ตัดจุกตัดเปียกันแล้ว สมุทรเจ็บก็ต่อยเข้าเบ้าตาสมอจนเขียวสมอนี่ร้องลั่น แม่ทั้งสองที่กำลังแกะถั่วเขียวออกจากฝักอยู่ในสวนได้ยินก็วิ่งจากเพิงพักมาดู ก็เห็นทั้งคู่กำลังตีกันชุลมุน แม่ของสมุทรก็ตีลูกชาย บอกว่าเป็นผู้ชายไปต่อยผู้หญิงได้ยังไงนิสัยไม่ดี สมุทรถูกแม่ตีก็ร้องไห้ อีหมอมันตีหัวหนูก่อนเนี่ยดูหัวหนูสิโนเลยแม่ของสมอก็บอกว่าสมอตีพี่เขาทำไมแม่สอนแล้วว่าให้รักกันเดี๋ยวพ่อกลับมาจะต้องโดนดุแน่ๆ สมอก็บอกมันมากระทืบของเล่นหนูก่อนนะไอ้หมดนะไอ้บ้าสมอก็ร้องไห้ แม่ของสมุทรก็รีบหุงข้าวเอาผ้าห่อข้าวสวยมาประคบให้ทั้งคู่ พ่อแม่ของสมุทรกับสมอพูดกันว่าเอ๊ะสองคนนี่มันไม่ถูกกันเลยนี่โตขึ้นมันจะรักกันได้หรือเปล่า ในมืดก็บอกว่ามันต้องได้สิถ้าสมุทรมันไปรักไปชอบคนอื่นเดี๋ยวข้าจะแพ่นกบาลมันเองข้าจะไม่ยอมเด็ดขาด วันเวลาผ่านไปจนทั้งคู่ก็อายุ18เท่ากัน เพียงแต่สมออ่อนกว่า2 อาทิตย์ เกิดเดือนเดียวกันสมุดเกิดต้นเดือนข้างขึ้นสมอเกิดปลายเดือนข้างแรม สมุดนี่โตเป็นหนุ่มและรูปหล่อเหมือนพ่อส่วนสมอก็เอวบางร่างน้อยเหมือนแม่ ก็เป็นคนน่ารักไม่ได้สะสวยอะไรมากมาย สมุดก็มักจะตามพ่อออกไปหาของป่าล่าสัตว์อยู่บ่อยๆแต่ว่าช่วงนี้หน้าฝนก็ต้องอยู่บ้านหว่านพืชผลหากบหาปลากินตามประสา วันนี้สมุดกำลังจะลงไปอาบน้ำที่ท่า สมอก็มาจะอาบเหมือนกันแต่ต้องรอให้สมุดขึ้นมาก่อน สมอก็บอกว่าทำไมวันนี้มึงมาอาบน้ำเร็วเกินนะทุกวันเห็นมึงอาบตอนมืดอ่ะ สมุดก็บอกกูร้อนนะกูจะอาบตอนไหนก็ได้ถ้าน้ำไม่ใช่ของบ้านเองคนเดียวซะหน่อยมาทีหลังนั่งคอยไปก่อนเด้ สมอก็นั่งคอย บนสะพานที่พ่อเธอทำที่นั่งต่อขึ้นมาเองใช้ท่าน้ำร่วมกัน สมุดก็แกล้งว่ายน้ำลอยคอเล่นไม่ยอมขึ้นมาง่ายๆ สมอรอนานก็ตะโกนด่าไอ้หมดเมื่อไหร่มึงจะขึ้นจากน้ำสักทีนะกูรอจนเมื่อยแล้ว มึงจะอาบน้ำจนตัวซีดเหมือนกับผีตายลอยน้ำหรือไงมึงเห็นใจคนอื่นก็มึงดิ สมุดก็บอกทำไมอีหมอกูจะขึ้นจากน้ำเมื่อไหร่มันหนักหัวใครอ่ะ ก็หนักหัวกูอะที แล้วกูขึ้นไม่อาบบนหัวมึงหรือไงสมุดพูดแล้วก็หัวเราะ สมอโมโหอ้าปากจะด่าก็เหลือบไปเห็นผ้าขาวม้าของสมุดพาดอยู่หัวเสาสะพาน ไอ้หมด ไอ้ปรีนี่มึงแก้ผ้าอาบน้ำเหรอ เออกูแก้ผ้าอาบน้ำกูไม่อยากให้ผ้าขาวม้ากูเปียก แล้วมึงทำไมไม่บอกกูอ่ะกูจะได้ไม่ต้องนั่งรอมึงมึงจะให้กูดูมึงแก้ผ้าเหรอ สมุดก็บอกว่ากูไม่ได้คิดอะไรทำไมกูจะต้องบอกมึงทำอย่างว่ากูไม่เคยแก้ผ้าให้มึงดูตอนเด็กๆกับแม่กูก็จับกูแก้ผ้าถูขี้ไคลที่เนี่ยแล้วมึงก็อาบน้ำด้วยแหมพอโตขึ้นมาทำดัดจริตดูไม่ได้ ก็นั่นมันตอนเด็กกูจำไม่ได้หรอกปากดีนักนะมึงกูจะไปอาบน้ำฝนก็ได้แต่ผ้าขาวม้ามึงอ่ะกูจะเอาไปด้วยมึงแก้ผ้ากลับบ้านกันแล้วกัน สมอก็หัวเราะรีบหยิบผ้าขาวม้าไปสมุดก็ตกใจมึงอย่านะอีบ้านะมึงจะให้กูเดินโทงโทงผ่านบ้านมึงไปได้ไงบ้านกูอยู่ถัดบ้านมึงนะมึงอย่าทะลึ่งนะอีหมอแต่สมอก็รีบวิ่งกลับบ้านไปโยนผ้าขาวม้าของสมุดเข้าป่าไผ่ก่อนที่จะเข้าบ้าน สมุดก็ด่าตามหลัง มีอีบ้านี่มึงแกล้งกูอย่าให้ถึงตากูมั่งก็แล้วกันสมุดนี่โกรธมากรีบหยิบขันสบู่ขึ้นจากน้ำวิ่งกลับบ้าน แม่ของสมอกำลังจะขึ้นบ้าน นายมืดกับนายด้วงก็นั่งจิบชาใบคลูอยู่แคร่ใต้ถุนบ้านของสมอ แม่เห็นสมุดเอามือกำปิดของลับวิ่งกลับบ้านก็ตกใจตายตายตาเถนนั่นเปรตที่ไหนวะนะ เฮ้ยพี่ด้วงมันนึกยังไงมันวิ่งแก้ผ้านะนายด้วงเห็นลูกชายในสภาพแบบนั้นก็ตกใจเออเดี๋ยวข้าจะไปถามมันนายด้วงก็เดินกลับบ้านไป สมออาบน้ำอยู่หลังบ้านได้ยินก็สะใจยิ่งนัก สักพักหนึ่งนายด้วงก็กลับมาใหม่ นายมืดก็ถามว่าไอ้หมุดมันเป็นบ้าอะไรถึงวิ่งแก้ผ้าโทงโทง นายด้วงก็บอกก็ลูกสาวเองอะสิ หยิบผ้าขาวม้ามันไปทิ้งตอนมันอาบน้ำที่ท่าน้ำ นายมืดก็บอกอีนี่มันนึกบ้าอะไรถึงได้ไปแกล้งกันแบบนั้นมันชักบ้ากันใหญ่แล้ว นายด้วงก็บอกว่าแกล้งกันไปแกล้งกันมาเดี๋ยวมันก็รักกันเองแหละ ต่อมาวันหนึ่งสมุดเป็นไข้ พ่อแม่ของสมอรู้เข้าก็บอกให้สมอเอาปลาดุกย่างทาเกลือ แล้วก็เอามันเผาไปให้สมุดหน่อย สมอก็บอกไปให้มันทำไมป่านนี้แม่มันก็คงหาอะไรให้มันกินแล้วล่ะแม่ก็บอกกับสมอว่า แม่กับพ่อของสมุดเขาหาบถั่วไปส่งตลาดมื้อเที่ยง เขาฝากให้ดู นี่แม่กับพ่อก็จะขุดหน่อไม้เผื่อพ่อของสมุดเขาก็อุตส่าห์เอาถั่วของแม่ เอาไปขายด้วย นี่เองเอาไปให้มันกินหน่อยนะโตมาด้วยกันสมอก็ทำท่าตะบึงตะบอนแต่ก็เอาไปให้ พอไปถึงก็ขึ้นไปหน้าห้องสมุดสมอก็เรียกไอ้หมด กูเอาปลาย่างกับมันเผามาให้ ออกมาเอาดิ สมุดก็บอกกูลุกไม่ขึ้นนะมึงเอากลับไปเถอะกูลุกขึ้นไม่ไหว แม่กูป้อนข้าวเช้าแล้วสมอก็เลยผลักประตูเข้าไปไข้แดกฮะมึงอ่ะ กูปวดหัวมากมึงอย่าเข้ามาใกล้เดี๋ยวจะติดไข้กูสมอก็บอกกูแข็งแรงนะกูไม่ติดหรอกกูตากแดดเก็บถั่วเก็บงาทุกวันไม่เคยเห็นจะป่วยอ่ะมึงอ่ะเป็นผู้ชายซะเปล่าไอ้มะเขือเผาอ่อนแอเรื่องของกูนะมึงกลับไปเถอะกูก็ต้องกลับอยู่แล้วแหละ แต่กลัวแม่จะด่าเดี๋ยวกูจะปอกมันเผาป้อนมึงก่อนเดี๋ยวมึงหนุนหมอนอีกใบ อ่ะนี่ลุกสิ ก็กูลุกไม่ไหวอ่ะกูไม่กงไม่กินนะกูจะนอน สมอก็เอามือจับตัวสมุดโหตัวมึงร้อนเชียวเดี๋ยวกูเช็ดตัวให้นะ สมอก็จัดการหาผ้าชุบน้ำมาเช็ดตัวให้ปลดกระดุมเสื้อสมุดออกแล้วก็เช็ดตามคอและหน้าอก สมอก็บอกมึงถอดเสื้อก็ไม่ไหวเหรอ เลยไม่ได้เช็ดข้างหลังเลย สมุดก็บอกเช็ดแค่นี้ก็พอแล้ว มึงเข้ามาใกล้กูมากกูเหม็นสาบมึง สมอได้ยินอย่างนั้นก็ด่าทันทีเหม็นแม่มึงอะที่ไอเวรกูอาบน้ำแล้วนะถึงได้มาปากดีนะมึงอะสมุดก็บอกว่ากูพูดแค่นี้มึงด่าถึงแม่แล้วเหรอนี่มึงไม่เคารพแม่กูเลยเหรอเสียแรงที่แม่กูเคยอุ้มเคยโอ๋มึงมาสมอก็บอกว่ากูลืมตัวไปกูไม่ได้ตั้งใจเว้ย มึงเป็นผู้หญิงแต่มึงปากดีเกินชาติเนี่ยมึงหาผัวไม่ได้หรอกไอ้ที่พ่อแม่กูบอกจะให้กูกับมึงแต่งงานกันเนี่ยฝันไปเหอะจ้างกูก็ไม่แต่ง สมอนี่โกรธเงื้อมือจะตบ แต่สมุดก็จับมือไว้ทันตบไม่ได้ สมอสู้แรงสมุดที่มีรูปร่างกำยำไม่ได้ สมอก็เลยกัดเข้าที่ราวนมของสมุดจนสมุดเจ็บจนลืมตัวเอามือจิกผมเสร็จแล้วก็รวบตัวสมอมากอดแล้วก็ปล่อยสมอหน้าแดงตกใจที่สมุดทำอย่างนี้ สมุดก็ยิ้มสะใจ เป็นไงอ่ะหน้าสลดหางลู่เลยเหรอ มีไอ้เลวกูจะไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้จับมึงอ๋อแจ้งเรื่องที่กูจูบมึงเหรอไหนอะหลักฐานร่องรอยก็ไม่มีหรือต้องการหลักฐานกูจะได้ทำมากกว่านี้อีกและอีกอย่างหนึ่งกูก็ป่วยอยู่มึงเข้ามาหากูในห้องนอนเองนะ สมอโมโหจัดวิ่งไปเอามีดในครัวมาไอ้หมดมึงมากอดกูแล้วมึงยังเยาะเย้ยกูอีกเหรอมึงตายเหอะสมุดเห็นสมอเอาจริงถือมีดปรีเข้ามาสมุดก็รีบลุกขึ้นโดดหน้าต่างหนีสมอก็โยนมีดทิ้งเดินร้องไห้กลับบ้าน แต่ก็ไม่กล้าพูดให้พ่อแม่รู้กลัวจะถูกรวบรัดจับแต่งตั้งแต่ตอนนี้โดยที่ไม่รอให้สมุดเกณฑ์ทหารก่อน สมุดนั้นรอจนแน่ใจว่าสมอจะไม่ย้อนมาก็เข้าบ้านล็อกห้องนอน ปากก็บ่นอีห่าดุชิบหายเลย ต่อมาที่วัดก็มีงานบุญมีหนังมีลิเก สมอก็อยากไปแต่ว่าพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายก็บอกว่าเหนื่อยขี้เกียจเดินให้ไปกันเองให้ไปกับสมุด ส่วนสมุดก็อยากจะไปเจอแม่แย้มสาวฝั่งตรงกันข้ามกับบ้านของสมุด ที่เคยว่ายน้ำไปจีบเวลาอาบน้ำแม่แย้มนี่จะอาบอยู่ฝั่งตรงข้ามก็เพิ่งจีบได้ไม่นานก็คิดว่าแย้มคงจะพายเรือข้ามมาฝั่งวัดแน่นอน ทั้งสมอกับสมุดก็เดินไปวัดด้วยกัน สมุดก็บอกว่าเดี๋ยวไปถึงอะมึงจะดูลิเกมึงก็ดูไปนะกูจะแยกกับมึงลิเกเลิกเดี๋ยวกูจะเดินมารับ พอลิเกจบสมอก็เหลียวหน้าเหลียวหลังก็ไม่เจอสมุด เพราะสมุดไปนั่งดูหนังกลางแปลงอยู่กับแม่แย้ม หนังเลิกทีหลังลิเก อีกอย่างสมุทรก็มีความสุขที่ได้นั่งกับแม่แย้มจนลืมสมอไปจนหมดสิ้น สมอออกเดินตามหาด้วยใจที่เดือดพล่านไปเจอสมุทรนั่งคู่กับนางแย้มตัวแทบจะติดกัน สมอโกรธหน้ามืดขึ้นมากระทันหันใช้มือเขกหัวสมุทรอย่างแรง สมุทรสะดุ้งโหยงหันมามองยังไม่ทันจะพูดอะไรสมอก็บอกกลับบ้านมึงลืมกูเหรอไอ้เวร แม่แย้มหันมามองเข้าใจผิดคิดว่าสมอน่ะเป็นเมีย แย้มก็รีบลุกหนีถึงสมุทรจะร้องเรียกแย้มก็ไม่หันกลับมามองแล้ว สมุทรทั้งเจ็บทั้งโกรธสมอลุกขึ้นดึงแขนสมอพาเดินกลับ พอลับตาคนสมุทรก็ต่อว่ามึงถือดียังไงมาเขกหัวกูต่อหน้าคนเยอะๆอ่ะมึงเป็นอะไรกับกูนี่บ้า สมอก็บอกว่าพ่อแม่มึงกับพ่อแม่กูสั่งแล้วใช่ไหมให้มึงดูแลกูลิเกจบมึงยังไม่ไปรับกูเลยมัวแต่นั่งซุกหัวอยู่กับอีแย้มอ่ะกูเดินหาอยู่ตั้งนาน สมุทรก็บอกว่ามึงไม่ได้เป็นเมียกูนะ เนี่ยแย้มมันลุกหนีเลยป่านนี้แย้มจะคิดยังไงกูไม่รู้กูรักมันนะสมอได้ยินอย่างนั้นก็เจ็บใจเหลือเกินไอ้หมดมึงเคยกอดอีแย้มมาเปล่า ไม่เคยอ่ะ กูสิมึงอะกอดกู กูเสื่อมเสียแล้วนะมึงอย่าไปรักคนอื่นอีก มึงคนใจหมาในหมดกูจะฟ้องแม่กู สมุทรก็บอกว่า มึงเกลียดกูจะตายแล้วมึงจะหึงกูทำไม สมอก็บอกใครหึงมึงแต่มึงอะมันชั่วที่ทำมากูแบบนั้นน่ะตะกี้เนี่ยมึงก็พูดมึงบอกว่ามึงรักมันกูไม่ทนแล้วกูกลับไปกูจะไปผูกคอตาย เฮ้ย มึงจะบ้าเหรอมึงจะตายได้ไง ขนาดมึงอยู่มึงยังดุขนาดนี้ตายหาไปจะดุขนาดไหน เอาละกูคงต้องเลิกอะแม่แย้มเขาแล้วล่ะกูขี้เกียจอธิบายขี้เกียจง้อ เอาอย่างนี้ถ้าเป็นว่าถ้ากูจับได้ใบดำนะกูจะรีบบวชแล้วจะมาแต่งกับมึงแต่ถ้าจับได้ใบแดงไปเป็นทหารมึงก็ต้องรอกูตกลงหรือเปล่า สมอก็บอกเออมึงพูดจริงๆนะสมุดก็ว่าเออกูไม่หลอกหรอกขืนหลอกเนี่ยพ่อแม่ด่ากูแย่ตอนเนี้ยมึงมาให้กูกอดอีกทีแล้วกันบ้าทีอย่ามาทะลึ่งนะรีบกลับบ้านเถอะ ทั้งสองก็เพิ่งจะรู้สึกตัวว่ารักกันจริงก็วันนี้เองแหละครับ บาปกรรมที่เกิดจากการผิดศีลข้อที่3นี่ก็ร้ายแรงนะครับ เรื่องนี้คุณประกอบเล่าให้ฟัง คุณประกอบเล่าถึงเรื่องของคุณสุวัฒน์ ซึ่งเป็นนักดนตรีคนหนึ่งในจำนวน4คนเล่นประจำอยู่ที่ห้องอาหารของโรงแรมที่คุณประกอบเป็นผู้จัดการอยู่ นายสุวัฒน์นี่เพิ่งจะเข้ามาทำงานที่นี่ได้เพียง4เดือน เข้ามาแทนนักดนตรีคนเก่าที่ลาออกไปอยู่ที่อื่นเพราะว่าเขาให้ค่าตอบแทนสูงกว่า ซึ่งเป็นเรื่องปกติทั่วไปในวงการนี้ นายสุวัฒน์นี่อายุยังน้อยเมื่อเทียบกับนักดนตรีคนอื่นในวง เขาเพิ่งจะมีอายุแค่29ปีเท่านั้น แต่ว่าฝีมือการเล่นเปียโนของเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ก็รู้ว่าเขาเรียนมาจากโรงเรียนสอนดนตรีที่มีชื่อแห่งหนึ่ง สุวัฒน์ไม่ใช่คนพื้นที่นี้เขาเป็นหนุ่มจากที่ราบสูง สุวัฒน์เป็นคนอุบล ทางภาคอีสานนี่เป็นแหล่งศิลปินที่มีชื่อเสียงหลายคนนายสุวัฒน์ก็หวังอย่างนั้น เขาอยากจะเจริญก้าวหน้ามีชื่อเสียงเหมือนศิลปินดังๆที่เขาชื่นชอบ เขาหันเหจากการเป็นครูตามชนบทมาเอาดีทางเสียงเพลง ทั้งๆที่เขาก็เรียนจบวิทยาลัยครูถึงขั้นปริญญาตรี นั่นเป็นข้อมูลที่นายสุวัฒน์เล่าให้คุณประกอบฟัง เขาไม่ได้เดินทางมาปักหลักหาเลี้ยงชีพที่พิษณุโลกนี้ตามลำพัง สุวัฒน์มีครอบครัวแล้วภรรยาของเขาตามมาอยู่ด้วย เธอเพิ่งอายุแค่20ปีเท่านั้นเองทั้งสองยังไม่มีลูกก็เลยไม่ลำบากเท่าไหร่ ไปไหนไปกัน สุวัฒน์รู้จักกับนิดภรรยาของเขาที่ร้านอาหารที่สุวัฒน์เคยทำงานอยู่เมื่อก่อนหน้านี้นั่นเอง เธอเป็นพนักงานเสิร์ฟนั่นไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทั้งสองจะรักแล้วก็อยู่ร่วมหอลงโรง ก็มีอยู่หลายคู่ที่เป็นอย่างนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาของคนกลางคืน ที่ทำงานที่เดียวกันตาสบตากัน เดิมทีเขาตั้งใจจะให้ภรรยาของเขามาสมัครงานที่โรงแรม ที่นี่เหมือนกัน แต่ว่าที่นี่มีกฎระเบียบในแผนกนี้คือห้ามสามีภรรยาทำงานด้วยกัน มันมีสาเหตุสำคัญก็คือการหึงหวง บางครั้งภรรยาหึงสามีที่มีแขกสาวๆมาส่งสายตา แล้วก็ปรบมือเอาใจอย่างออกหน้าออกตา เวลาสามีร้องเพลงที่ถูกใจหรือบางครั้งแขกหนุ่มบ้างแก่บ้างมาพูดคุยลวนลามภรรยาที่เป็นพนักงานเสิร์ฟ สามีก็ไม่เป็นอันจะเล่นดนตรีเพราะใจจดจ่ออยู่กับภรรยาตัวเอง นั่นเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นอยู่เสมอแทบจะทุกที่ คุณประกอบก็หาทางออกให้สุวัฒน์เพราะว่าเห็นเขาเป็นคนดี สุวัฒน์เป็นคนมีสัมมาคารวะตั้งใจทำงานและที่สำคัญงานของเขาก็ออกมาดีซะด้วย คุณประกอบก็เลยช่วยฝากฝังภรรยาของสุวัฒน์ให้ได้เข้าทำงานที่ร้านอาหารชั้นดีแห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากโรงแรมนัก พอที่ทั้งสองจะไปรับไปส่งกันได้มันเป็นร้านอาหารของคนคุ้นเคยรู้จักนับถือกัน นิดภรรยาของสุวัฒน์นี่เป็นเด็กสาวที่มีรูปร่างหน้าตาดี ก็แน่นอนก็ย่อมจะมีทั้งหนุ่มทั้งแก่มากระลิ้มกระเหลี่ยอยู่เสมอแต่สุวัฒน์ก็เชื่อใจภรรยา ใหม่ๆเขาเดินทางไปรับไปส่งแต่พอหลังๆเห็นว่าปลอดภัยก็ปล่อยให้ไปเองกลับเอง แล้วก็อีกอย่างที่ทำงานน้องภรรยาเขาก็ไม่ไกลมากนัก ส่วนมากร้านอาหารจะเข้างาน 4 โมงเย็นงานของนิดนี่จะเลิกหลังงานของสุวัฒน์ประมาณครึ่งชั่วโมงคือ 5 ทุ่มครึ่ง แต่ก็ยังไม่ดึกมากนักในถนนสายบันเทิง เธอจึงสามารถกลับบ้านเองได้อย่างปลอดภัย เมื่อสุวัฒน์กลับไปถึงบ้านนิดก็จะต้องกลับมาถึงบ้านในเวลาไล่เลี่ยกันทุกวัน เรื่องไม่ดีไม่งามมาเข้าหูคุณประกอบเมื่อเพื่อนผู้เป็นเจ้าของร้านอาหารที่คุณประกอบฝากฝังนิดให้เข้าทำงาน โทรศัพท์มาเปรยให้ฟัง ว่าชักจะเป็นห่วงเด็กที่คุณประกอบไปฝากให้ทำงานแล้ว เพราะว่า 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมามีนายทหารคนหนึ่งยังหนุ่มและหน้าตาดี มียศถึงขั้นระดับผู้หมวดมาติดพัน และดูเด็กก็จะมีใจให้ด้วย นายทหารหนุ่มมาที่ร้านแทบจะทุกวันและรอจนร้านเลิกเพื่อจะไปส่งเด็กคนนั้น ไม่รู้ว่าสามีเขาจะรู้หรือเปล่าเพื่อนคุณประกอบบอกว่าเห็นคุณประกอบบอกว่าสามีเขาเป็นคนดีก็เลยสงสาร ก็เลยจะอยากให้เขามาดูแลภรรยาบ้างกลัวจะเกิดเรื่องไม่งามขึ้น คุณประกอบได้ฟังก็รู้สึกไม่สบายใจแต่ก็ยังเชื่อใจภรรยาของสุวัฒน์อยู่ ว่าไม่น่าจะหลงผิดทำเรื่องบัตรสี คุณประกอบเองก็อึดอัดที่จะว่ากล่าวเตือนสุวัฒน์ไม่รู้ว่าเขาจะรู้หรือยังกลัวเขาจะไม่มีสมาธิในการทำงาน คุณประกอบก็เรียกสุวัฒน์มาคุยแล้วก็พูดเกริ่นๆกับเขา ดูเขามีทีท่าตกใจแล้วก็ไม่สบายใจ เขาก็บอกคุณประกอบว่าเขาก็คลางแคลงใจอยู่เหมือนกันที่บางวันกลับบ้านแล้วแต่ภรรยายังไม่กลับ เธอมาถึงหลังเขาเกือบชั่วโมงเธออ้างว่าช่วยงานที่ร้านเพราะว่าแขกเยอะ ใหม่ๆเขาก็ไม่สงสัยอะไรแต่ทีนี้บางวันภรรยาเขามีอาการเหมือนกับคนดื่มเหล้า ทั้งยังมีกลิ่นเหล้าติดมาอีก ถามก็บอกว่าเพื่อนๆชวนกินเนื่องในวันเกิด แต่ก็เอะใจว่าพนักงานในร้านซึ่งมีแค่ 5-6 คนทำไมถึงเกิดกันบ่อยนัก พอเสาสีก็ผ่านทะเลาะกันนะเขาก็เลยไม่พูด คุณประกอบก็เลยเตือนเขาให้ใจเย็นๆค่อยๆสอบถามภรรยาดีๆอย่าวู่วาม3 วันต่อมาสุวัฒน์มาหาคุณประกอบที่ทำงานด้วยสีหน้าเคร่งเครียดในตอนเย็นวันหนึ่ง เขาบอกกับคุณประกอบว่า ภรรยาเขามีชู้ซะแล้ว คุณประกอบถามว่ารู้ได้ยังไงเขาก็เล่าให้ฟังว่าวันนี้ตามปกติต้องเป็นวันหยุดของเธอ แต่เธออ้างว่าต้องไปทำงานแทนเพื่อนเขาก็สงสัยในพิรุธเธออยู่แล้วว่าแค่ไปทำงานทำไมแต่งตัวพิถีพิถันกว่าทุกครั้ง สุวัฒน์ก็เลยแอบตามเธอไปก็พบว่าเธอไม่ได้ไปที่ร้านเธอนัดกับผู้ชายหน้าตาดีคนหนึ่งเขามีรถเก๋งขับ ทั้งสองนัดเจอกันที่หน้าห้างสรรพสินค้าแล้วก็ขับรถหายไป เขาตามไม่ทันเพราะว่ามีแค่เพียงมอเตอร์ไซค์ เขาก็ย้อนกลับไปที่ห้องพักลองค้นสิ่งของในบ้านดู เขาก็พบสบู่ก้อนเล็กๆที่นิยมใช้กันตามโรงแรมม่านรูดอยู่ในเสื้อตัวหนึ่งของเธอในตู้ ไม่ใช่ของเขาแน่นอนเขาก็หยิบออกมาให้คุณประกอบดู ที่กระดาษห่อสบู่ระบุชื่อโรงแรมแห่งหนึ่งที่คุณประกอบรู้จักดี มันเป็นโรงแรมเล็กๆกึ่งรีสอร์ทอยู่นอกเมือง คุณประกอบถึงกับอึ้งแต่ก็เตือนสติให้เข้าใจเย็นๆแล้วก็ค่อยคิดหาทางแก้ไข คืนนั้นสุวัฒน์ไม่มาทำงานเขาให้หัวหน้าวงจ้างคนมาแทนวันหนึ่งบอกว่าป่วย แต่ว่าคุณประกอบรู้ว่าเขาจะต้องไปรอพบภรรยาเขาแน่นอน ใจก็นึกเป็นห่วงกลัวจะมีเรื่องมีราว แล้วก็มีเข้าจริงๆเมื่อมีโทรศัพท์มาถึงคุณประกอบในตอนเกือบตีหนึ่ง เป็นหัวหน้าวงดนตรีนั่นเองเขาบอกว่าสุวัฒน์อยู่โรงพยาบาลถูกทำร้าย คุณประกอบก็รีบตามไปที่โรงพยาบาลทันที สุวัฒน์อยู่ในห้องฉุกเฉิน ที่นั่นคุณประกอบพบนักดนตรีที่อยู่วงเดียวกันมาดูด้วยความเป็นห่วงพร้อมหน้า พวกเขาเช่าบ้านพักอยู่รวมๆกัน ได้เรื่องว่าสุวัฒน์เนี่ยไปดักรอภรรยาที่ปากซอยบ้าน ก็พบว่าเธอมีรถมาส่งเป็นนายทหารคนนั้น เมื่อเจอเขาดูทั้งคู่ไม่สะทกสะท้าน สุวัฒน์ก็ตรงเข้าไปต่อว่าด้วยความโมโหกลับถูกนายทหารที่มีรูปร่างใหญ่ว่าเขาหลายเท่าชกต่อยสุวัฒน์ล้มกองกับพื้นเพราะว่าโดนด้ามปืนฟาดก็เต็มแรง ใครๆหลายคนออกมาดูทั้งชายชู้และภรรยาของเขาจึงพากันขึ้นรถขับออกไป พลเมืองดีช่วยกันนำเขาส่งโรงพยาบาล นายสุวัฒน์ร้องไห้อย่างไม่อายเมื่อเห็นคุณประกอบมันเป็นน้ำตาของลูกผู้ชายที่สูญเสียอย่างไร้ศักดิ์ศรี เนื้อตัวเขาถลอกเปรอะเปื้อนหัวหูบวมปูดดูเหมือนจะแตกด้วยไม่มีคำพูดทั้งเขาและคุณประกอบ สุวัฒน์ลาออกกลับบ้านที่อุบลเพื่อขอพักสติ เขากลับไปคนเดียวเพราะว่าเมียรักหนีไปแล้ว คุณประกอบเข้าใจเขาดีก็เลยอนุญาตแล้วก็บอกเขาว่าที่เนี่ยยินดีต้อนรับเสมอถ้าเขาพร้อม เกือบปีที่เขาจากไปแต่ข่าวคราวของนิดภรรยาเลวของสุวัฒน์เนี่ยเข้าหูคุณประกอบตลอด เธอไปอยู่กินกับทหารขี้เมานั้นได้ไม่ถึง2 เดือน เขาก็เริ่มซ้อมเธอเมื่อขัดใจ เขาให้เธออยู่อย่างอดอยากในขณะที่เขาเริ่มมีผู้หญิงอีก นิดต้องไปทำงานที่ร้านคาราโอเกะเล็กๆในตลาดเพื่อเลี้ยงตัวเอง เธอเริ่มมั่วเริ่มมีผู้ชายอีกไม่ว่าจะคนขับรถรับจ้างหรือแม้แต่กรรมกรเธอก็หลับนอนด้วยเพื่อเงิน ในที่สุดข่าวกรองสุดท้ายก็แจ้งว่าเธอป่วยเป็นเอดส์ เธอติดเชื้อเอดส์เข้าแล้ว และสามีนายทหารของเธอก็ติดโรคนี้จากเธอด้วยเช่นเดียวกัน คุณประกอบโทรไปหาสุวัฒน์ตามเบอร์ที่เขาให้ไว้ ผู้ที่รับสายคือแม่ของเขา แม่ของเขาบอกว่า ตอนนี้สุวัฒน์บวชได้เกือบ3 เดือนแล้วเห็นบอกว่าถ้าสึกแล้วจะไปเป็นครูสอนหนังสือจะเลิกเล่นดนตรี คุณประกอบฟังแล้วรู้สึกว่าตัวเองสดชื่นขึ้น ทีแรกกะว่าจะส่งข่าวให้เขารู้เรื่องของนิดแต่ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วให้เขาอยู่อย่างสบายใจดีกว่า ทุกอย่างมันเดินทางมาถึงจุดสุดท้ายแล้วมันก็จบอย่างที่ควรจะจบแล้ว กาเมสุมิจฉา ตัณหาราคะ และความหายนะครับ